ก็เรื่องนี้ค่ะพอดีน้องแอนนะคะเอ่อ เอช ดี ดี Entertainment น่ะได้มาปรึกษาว่าอยากจะทำหนังที่พูดภาษาอีสาน ตอนแรกพี่ก็ตกใจบอกพี่ไม่ได้เป็นคนอีสานเนาะแต่พี่บอกว่าแต่ว่าอีสานปัจจุบันเนี้ยมันทำเป็น romantic comedy ได้นะ แล้วก็มีความทันสมัย พอนำเสนอแอนแอนเขาก็เห็นด้วย แล้วก็พอมาได้เจอกับอาจารย์หนึ่งก็บอกมีแนวคิดว่าทำแบบนี้แบบนี้พี่ก็เลยเริ่มเขียนเรื่องย่อ แล้วก็ทำออกมาพอทำทรีทเมนต์ขึ้นมามันก็มีความสนุกสนานแล้วก็เริ่มมาคุยกันว่า เอ๊ะเราจะวางตัวใครอะไรที่พูดภาษาอีสานเราก็ได้ทั้งเซตนี่มาละค่ะ ก็ได้น้องเต้ยได้น้องหนูเล็กที่จะเป็นเอ่อตัวนำในในในเรื่องแล้วก็จะได้คู่ที่สองก็ได้คู่น้องแจ็คแบ็คแจ็คแล้วก็คู่น้องเปิ้ลนะคะ ซึ่งซึ่งทั้งสองคนนี้ก็จะรับบทที่แตกต่าง เพราะว่าไม่เคยเล่นมาก่อนเลย ทั้งคู่จะรับบทเป็นตัวร้าย แล้วก็ไปดูกันนะคะว่าร้ายมากแค่ไหน แล้วก็แล้วยังมีคู่จิ้นคู่วายอย่างเช่นคู่น้องดิวแล้วก็น้องยุ่นค่ะ ก็ไปตามดูกันว่าความสนุกสนานแต่ว่ารับรองในฐานะของที่เป็นทั้งผู้กำกับด้วยคนเขียนบทด้วยเนาะว่าเป็นรัก comedy ครบรสที่มี ลายเส้นของลูกอีสาน เพราะว่าเราได้อย่างพี่เจเน็ตเขียว แล้วก็ได้อย่างคุณแม่แดง
อยู่นี่
ได้ ได้อย่างพี่ต้อยหมวกแดงมาร่วมด้วยมาสร้างสีสันในเรื่องรับรองว่าสนุกสนานเต็มที่ค่ะ
อ่า อาจารย์ อาจารย์ที่มาได้ที่อยากทำเรื่องนี้
จริง ๆ แล้วเนี่ยผมก็อยู่ตรงนี้มานานแล้วนะครับ เราก็มีความรู้สึกว่าเรา เราอยากทำอะไรสักเรื่องหนึ่งที่เป็นของเรา แล้ว เราก็เลยมาปรึกษาคุณแอนปรึกษาคุณวินนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราอยากได้กลิ่นอายที่เป็นอีสาน อยากได้กลิ่นอายที่เป็นแบบ รักๆเขินๆหลาย ๆ รสชาติอยู่ในเรื่องเดียวกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าเราได้นักแสดงที่แบบว่าครบรสอย่างที่คุณวินบอกแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันแบบ น่าจับตามองอย่างหนึ่งคือมันมันจะเรียกว่าไงดีในในในบทบาทต่างๆ หรือในแต่ละแต่ละแต่ละนักแสดงทุกคนเนี่ย มันมีอะไรที่แบบว่าให้ค้นหาในเรื่องนี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ ติดตามนะฮะเรื่องฮักเจ้าอีหลีเด้อ มาก ๆเลยนะฮะฝากไว้กับทุกๆคนด้วยครับ
ฝากด้วยค่ะ
มามา หน่อยครับยังไงบ้างครับกับ
คาดหวังยังไงบ้างครับ
เรื่องนี้กระแส
ครับ
ก็อยากฝากทุกคนไว้นะครับ เป็นหนัง romantic comedy นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะแล้วก็ความสนุกสนานความสุขพวกเรานักแสดงทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่เต็มที่นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับฮักเจ้าอีหลีเด้อครับ
ค่ะหนูเล็กก็รับบทเป็นนางเอกเรื่องแรกนะคะ แล้วก็ประกบเตอร์บอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกครบรสแน่นอนค่ะ
ค่ะ อ่ะอ่ะ
อ่าคู่นี้คู่นี้บ้าง
ครับก็เป็นเป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญเลยเพราะว่าเราสองคนก็ไม่เคยเล่นร้ายกันมาก่อนนะฮะก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนในตัวละครมากๆ แล้วก็น่าติดตามมากๆก็ฝากฮักเจ้าอีหลีเด้อนะครับ
ค่ะก็แอปเปิลนะคะก็อยากจะฝากนะคะก็เคยเล่นร้ายมาแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นร้ายเด็กๆเอ่อแบบนักศึกษาค่ะ แต่เรื่องนี้ก็อาจจะโตหน่อยก็ แล้วก็ได้เข้ากับพี่แจ็คด้วยแล้วคือร้ายร้ายชนร้ายก็คือแบบต้องเข้มข้นแน่นอนค่ะ ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะคะ
อ่าเราไปดูคู่คู่ คู่คู่วายทางนี้
ไม่ถึงนะไปไม่ถึง ไปไม่ถึง
ตรงนั้นก็ได้นะผมพูดดังๆนะ รับบทเป็นหมอเมย์ครับผมแล้วก็ อันนี้เป็นตำรวจที่คู่กับผมครับชื่ออะไรฮะผู้กองตีครับ ก็ไปรับ อะไรไปไปเป็นจิตอาสาอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ได้มาเจอ คุณหมอตรีเอ้ยอะไรตำรวจตำรวจ อะไรเนี่ยผู้กอง
ในเรื่องนี้คุณเปิดใจศึกษาคบหากันเหรอคะ
ไปร้านตื่นเจล
ก็คือพวกเราก็มีความจิ้นความจิ้นอยู่ในเรื่องนี้เนาะแน่นอน
ค่ะใช่
ต้องรอชมนะ
เปิดกว้าง
มาที่พี่ต้อย
เอาอันเดียวกับพ่อ
พระเอกเป็นลูกข้าพเจ้าเองนะคะเป็นคุณหญิงค่ะเป็นคุณหญิงค่ะมีลูกหล่อด้วยค่ะ แล้วก็เราก็เป็นคนอีสานค่ะ ได้ผัวรวยเป็นไม่พ้นนะคะ มีมีลูกชายหล่อก็เลยส่งลูกชายมาก ฝึก ส่งอ่าอยากอยากให้ได้กับนี่แหละค่ะคนอีสานเพราะเรา
อยากให้ได้กับสาวอีสานเหมือนกัน
สาวอีสานใช่ค่ะใช่ไหมคะ เอาสิต้องให้สิเอาให้ได้จังไหนล่ะ ลูกสาวก็แก่นแก้วสมันกาขนาดนี้เห็นไหมมีผู้ชายหล่อๆฐานะดีๆมาไม่ชอบได้ยังไง เออไม่ใช่ค่ะนี่ต้องดูนะคะต้องดูความวุ่นวายในเรื่องนี้ เถียงกันตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้ คือ
นอกจอก็เถียง
ความเป็น comedy น่ารักน่ารักมีธรรมชาติมีบรรยากาศมีเรื่องราวชีวิตของเด็กๆหลายๆคู่การทำงานการใช้ชีวิตแล้วก็จะมีเรื่องอะไรที่มันสนุกสนุกขับเบิ้งกันแล้วกันค่ะรับรองสนุกสนานเสดวแห้วแน่ค่ะ
เสดวแห้ว
ฝั่งนี้ฝั่ง
เรื่องอะไรนะคะเรื่องอะไรนะคะหนึ่งสองสาม
ฮักเจ้าอีหลีเด้อ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
ครับผม
ก๊อฟสักนิดก๊อฟสักนิด
ครับผม ผม สวัสดีฮะก๊อตสุทธิรักษ์ศรีทองกุลครับผม
เกินไป
ไม่ไม่
ครับผมก๊อตสุทธิรักษ์ศรีทองกุลฮะ ในเรื่องเล่นรับบทเป็นผู้สื่อข่าวที่คอยแต่หาข่าวของหมู่บ้านนี้เพื่อเอาไปเสนอความยากง่ายคือผมเป็นคนใต้คนเดียวในหมู่แก๊งนักแสดงที่เป็นคนอีสาน
คือจริงๆฝึกภาษาใต้ให้กับพวกเราตลอด
ได้แรงได้แรงเลยและผมจะคอยฝึกภาษาใต้ให้กับพี่ๆทุกคนฮ่า
ขอบคุณมากเลยนี่
แน่ขอบคุณมากเลยนี่ขวากไว้กันครับผมฮักเจ้าอีหลีเดอร์
ฮักเจ้าอีหลีเดอร์
ครับผมต่อเลยฮะนี่ข้างหลังผม
อ่าข้างหลัง
โอ้โห
มาอีกเยอะมามาเยอะมาเยอะ
ขนาดนั้นเลย
ฝากฝาก
พี่
ฝากฝากฝาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฝากฝากฝาก
ฝากไหมเอาฝาก
เยอะ
ขอบคุณค่ะ
เยอะแยะเหลือเกิน
พูดไปเลยเด็กไปพูดเลย
พูดเลย
เรื่องมันเป็นมายังไงคะ
เขาเล่าประมาณสิบรอบแล้วนะ
นี่เป็นคุณครูค่ะแก๊งนี้เป็นคุณครูที่คอยสร้างสีสันแล้วก็คอยเออนี่ลุมเล่นงานคู่นี้เนี่ยแก๊งนี้นัทสื่อแล้วก็ไทยแล้วก็ปลายฟ้าบอกสิลูก
เป็นตัวร้ายเป็นตัวร้าย
เป็น
รับรับบทเป็นหมูคุณครูครับเอ้ยรับบทเป็นเป็นเพื่อนคุณครูครับผม
ใช่
อ่ะ
ติดอีสาน
ประมาณนั้นแต่รับรองว่าสนุกสนานแน่นอน
ตัวแทนฝากไว้เลยอ่ะ
ตัวแทนฝากเลยนะ
ครับไปก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เป็นซีรีส์อีสานนะครับที่ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องแรกของอาจารย์พานุวัฒน์นะครับที่ได้เป็นผู้จัดเนาะแล้วก็ร่วมกับ เอช ดี ดี Entertainment นะครับแล้วก็ร่วมแสดงด้วยนะครับก็บอกเลยว่าได้เลยว่าวันนี้นักแสดงเราก็เพียบพร้อมแล้วก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆเลยนะครับไปก็ฝากเรื่องฮักเจ้าอีหลีเดอร์ด้วยนะครับ